สรุปแล้ว
ในกล้องมันไม่ดีไอ้ตัวนี้
เป็นไง นอนอยู่ เออ พี่ชอบสงสัยต้องมีก้อยต้องมี ไอ้ โทรศัพท์มีอันบอกว่า ไม่เอาเป็นภาระ โทรศัพท์มีอันไม่เอาเป็นภาระ อาลูกนอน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 
นอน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 
นอนแล้ว แม่แม่ เอฟ ซี ก็ดูหนูอยู่ นอนน่ะนอนนอน
โอ้นั่น
เห็นไหมอ่ะเห็นไหมอ่ะอ๋อเห็นครับเห็นครับ เปลี่ยนนะให้นอนนะลูก เออนอนนอนเออนอน นอนซะเออ นอนนอนไม่ต้องชำเลืองดูหรอก เออนอนซะ แต่ก็นอนนอนอ่ะอ่ะอ่ะ ไม่เอาหมอนนะเอาไม่อ่ะอ่ะนอน อ่ะนอนอ่ะ อ่ะนอนนอนนอน อ่ะนอนนะนอนดีๆนะ นอนดีๆลูกนอนดีๆเออเออ นอนดีๆนะครับ โอ้ยสวัสดีค่ะ อ๋อค่ะนอนฟังนอนฟัง เออตอนนี้ใส่เป็นไซส์ L แล้วค่ะเพราะว่าไซส์ M จะฟิตเป็นนิดนึงค่ะ น่ารักไหมคะอันนั้นแหละค่ะ อันนะฮะเข้าใจเป็นอย่างนั้นนะคะ ค่ะ สาธุก็ขอให้เป็นเช่นนั้นนะคะนะคะ นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์มันอาจจะเช้าไปนิดนึงแม่แม่ เอฟ ซี อาจจะนอนพักผ่อนอยู่นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับดาวอ่าสำหรับดาวนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ คุณออน อ่านไม่ทันนะคะ ต้องขอโทษที ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ยังเลยค่ะยายพรกำลังว่าเดี๋ยวจะไปหากาแฟทาน จะเดินเข้าไปครัว ทีนี้น้องเปลี่ยนนายก็ยังหลับไม่สนิทนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หลับค่ะ หลับไม่สนิทนะคะ หลับแต่ฟังอยู่ หลับแต่ฟังอยู่ค่ะ เออ ใช่ใช่ใช่ คือคงเอ่อพี่ท็อปคงจะไม่ให้นอนที่โรงพยาบาลนะคะ อ๋อใช่ค่ะแคมเปอร์ใส่อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ กระเป๋าส้มนี่ต้องตอนที่เขาจะไปเนี่ยค่ะ เราจะคล้องคอให้เขาเลยนะคะ โอ้ยขอบคุณค่ะ คุณออนจีรานะคะ ถ้าอ่านไม่ผิดต้องขอโทษทีถ้าอ่านผิด โอ้ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับดาว โอ้โหขอบคุณค่ะ คุณสุชาดา อ่านะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะส่งที่ส่งดาวให้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ เอ่อ หมอนัดบ่ายสองค่ะ แต่เราขอขอบคุณกำลังจะไปหาอยู่ หมอนัดบ่ายสองแต่เราออกจากที่บริษัทเนี่ยตอนบ่ายโมงนะคะ ตอนบ่ายบ่ายสองค่ะ ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ มีรถเข็นไหม มีค่ะ แต่น้องไม่ชอบนั่งค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สาธุเช่นกันค่ะ เช่นกันค่ะ เอ่อ ก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ เอ่อยายพรก็ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แฟนคลับทุกท่าน ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็ขอให้คำว่าไม่มีจงอย่าบังเกิดกับแม่แม่ เอฟ ซี กับแฟนคลับทุกท่านนะคะ ขอให้มีแต่คำว่ามั่งมีสีสุข มั่งมีเงินทอง ร่ำรวยเงินทองเฮงๆตลอดไปนะคะ การทำการค้ากิจการการค้าก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง มีคนเข้ามาขายดิบขายดีเทน้ำเทท่านะคะ ได้ค่ะ เจอกันที่ตลาดเวิร์นค่ะ ตอนห้าโมงโห ขอบคุณค่ะ คุณเอ่อ คุณแอนนี่หรือเปล่าคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับดาวนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณนะคะ เช่นกันค่ะ เช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันอาทิตย์สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันได้ได้ได้ เราเจอกันนะคะ ที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ น้องไปค่ะ น้องไปจ้า น้องไปตอนห้าโมงหลังจากพบหมอแล้วนะคะ อ๋อ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ เจอกันที่ตลาดนะคะ ค่ะ เช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สาธุเช่นกันนะคะ คุณนัท ค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูน้องไปก่อนนะคะ ดูน้องไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่พรขอไปหากาแฟสักนิดนึงนะคะ ใช่ใช่เขาบอกเป็นตลาดใหญ่คนเดินเยอะมากเลยแต่ตลาดธนบุรีเราไม่ได้ไป เพราะว่าเอ่อทางตลาดเขาบอกว่าที่จอดรถเขาไม่พอเพียงพอ เอ่อสำหรับเรานะคะแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะให้การต้อนรับไม่ดี เพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องของที่จอดรถนะคะนะคะอย่างมากเลยนะคะก็เลยต้องโยกไปที่ตลาดเวิร์นตลาดเดียว ที่จริงวันนี้จะต้องสองตลาดกลายเป็นว่าเป็นตลาดเดียว จังหวะหมอนัดน้องตอนบ่ายสอง ก็เลยเหลือตลาดเดียวนะคะ เพราะว่าตลาดตลาดธนบุรีเนี่ยมันจะแน่นช่วงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็น นะคะ สาธุขอบคุณค่ะ เช่นกันค่ะ เช่นกัน เช่นกันค่ะ คุณปริศดานะคะ ขอบคุณค่ะ อ๋อ ด้วยเวลามันจำกัดด้วยนะคะ ด้วยเวลามันจำกัดด้วยค่ะ ก็เลยไปที่ตลาดเวิร์เดี๋ยวเพราะว่าด้วยด้วยเผื่อเวลาเผื่อเวลาให้กับน้องที่ว่าต้องไปหาหมอค่ะ ไปไม่ถูกมาใกล้ๆแถวดอนเมือง อันนี้อยู่ที่ผู้จัดนะคะ ค่ะค่ะ โอ้ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณสำหรับดาวนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอขอบพระคุณมากๆเลย ขอบคุณค่ะ วันนี้น้องก็ยังปกติอยู่นะคะเหมือนเดิมนะค่ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ เดี๋ยวก่อนยายพรขอไปหากาแฟก่อนนะคะเดี๋ยวมาหน้าด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ตอนนี้ชำเลืองมองอยู่เฉยๆค่ะชำเลืองมอง ชำเลืองมองนะคะ ชำเลืองมองนะคะ นอนนอนลูกนอนนอนนอน นอนเลย นอนครับนอนครับ นอนครับนอนครับ นอนครับ